คุยกับน้ำไม้กันต่อครับ
ในการถ่ายภาพใช้ Flash ทำยังไงถึงจะไม่ให้แสง Flash แข็งหรืออ่อนเกินไปล่ะคะ
เอาละครับ ปัญหาเรื่องการถ่ายภาพเป็นปัญหาที่พวกเราจะต้องเจออยู่บ่อยๆนะครับ หลายท่าน เวลาไปถ่ายภาพใช้ Flash ผมก็มี Flash ที่เราเคยใช้ ไม่ว่าจะเป็น Flash ตัวเล็กตัวน้อยที่ติดอยู่กับกล้อง ไม่ว่าจะเป็น Flash ตัวใหญ่ที่มีใช้กันอยู่นะครับนะคำถามที่ถามมาก็คือว่าจะใช้ Flash ยังไงให้มันดูนุ่ม ไม่แข็งเกินไปคำว่าแสงแข็งคงหมายถึงว่า โอ้โหมันเข้ม เขาเรียก shadow กับไฮไลท์มันเข้มเกินไป หรือบางทีก็ถ่ายแล้วมันอ่อนเกินไปก็หมายความว่าแสงมันไม่พอนั่นเองนะครับ เคล็ดลับในการที่จะถ่ายภาพให้สวยนั้นก็คือว่าถ้า Flash บางตัวนะครับมี auto ก็จะได้อีกแบบหนึ่ง Flash บางตัวนั้นมีคำว่า full ก็จะได้แสงอีกแบบหนึ่ง Flash บางตัวนั้นสามารถลดแสง Flash ได้เศษ1/4เศษ1/8ก็จะได้แสงอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นผมอยากจะแนะนำครับ ถ้าอยากจะใช้ Flash ให้ถ่ายภาพได้สวยๆ เช่น ถ่ายภาพงานแต่งงาน ถ่ายภาพรับปริญญา ถ่ายภาพคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายภาพแฟนครอบครัว ผมแนะนำครับว่าควรใช้สายพ่วง Flash อย่างนี้เสียบเข้าไปกับ hot shoe นะครับ แล้วก็ถือ ไปทางไหนก็ได้ นี่เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้แสง Flash นั้นมีการเฉลี่ยแสงที่เหมาะสม แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับคือใช้แบบนี้ครับ เราเรียกว่า ลูกโป่งนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะสวมเข้าไปที่หน้า Flash แบบนี้ แล้วเราก็ถือกล้องแบบนี้เห็นไหมครับ จะทำให้แสง Flash มันนุ่มนวลสวย แล้วได้ภาพที่ค่อนข้างจะดี แต่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาเราจะใช้ Flash กล้องมันมี synchronization ระหว่าง Flash กับกล้องที่สูงสุดของมัน เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายภาพบางครั้ง synchronize มันบางกล้องบางตัว synchronize 250 เศษ1ส่วน250 กล้องบางตัว synchronize ที่เศษ1ส่วน60 แต่ถ้าอยากได้ฉากหลังที่ดำทึบหาย ใช้เศษ1ส่วน250 คนก็จะลอยขึ้นมาฉากหลังจะดำ แต่ถ้าต้องการฉากหลังด้วยต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำลงครับ เช่นเศษ1ส่วน30 หรือเศษ1ส่วน60 แล้วใช้ Flash อย่างนี้นะครับ หรือจะยกขึ้นอย่างนี้ หรือจะเอาไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวา ก็ตามที่ท่านถนัด จะได้ภาพแสง Flash ที่งดงามไม่แพ้ใครเลยครับ